มาก่อนมารับมอบก่อน มายกอันนี้ไปด้วยค่ะยกหน้ากากไปด้วยหน้ากากอนามัย
มายืนหน้าเสาธงเร็ว มาฝั่งนี้นี่มาทางนี้
เตือนค่ะน้องน้องมาถ่ายรูปเนี่ย
ยืนไปเลยไปไปเรียงเลยค่ะ
วางไว้ก่อนกับตรงนั้นนะคะ
ยืนตรงเข้าแถวหน้า
วางไว้ก่อน
หน้ากระดาน ข้างหน้าก็มีเลยแล้วไม่เป็นขนาดนั้นด้วย
ใส่ทุกคนค่ะ เออ อ่ามาค่ะมาทุกคนเลยค่ะ เป็นนักเรียนบ้านดอนขนุนต้องมาทุกคนค่ะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มามอบเครื่องมาทุกอย่างเลยค่ะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ เดี๋ยวจะให้เวลามากินค่ะที่ยิ่งไม่มีแมสอยู่ค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ รับมอบค่ะอ่าคนป่าตาตาก็มาเลยวันนี้ คนป่าตาค่ะคุณไฟหน้าเสาธงค่ะ หน้าเสาธงคุณเบสด้วยมีผู้ใหญ่ใจดีมามอบสิ่งของค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆร่วมโลกเบิร์ทุกท่านนะครับเด้อ
ไปค่ะ
มื้อนี้พ่อใหญ่สายมาแล้วครับมื้อนี้พ่อใหญ่สายมา
เร็ว แมสก็แมสราคาอย่างดีโน่นแมสเกาหลีโน่นค่ะ
โรงเรียนครับพี่น้องโรงเรียนบ้านดอนขนุนตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ
เออแมสก็แมสเกาหลี
นี่พ่อใหญ่สาย
เออแมสเกาหลีอย่างดี
ได้ พาน้องมาครับน้องอยู่กรุงเทพ
เท่าไหร่ จ้าโอเคแป๊บนึง
เออน้องที่ แม่ลูกเขาอยู่กรุงเทพ
มาค่ะมาค่ะคุณปอน
ได้มามอบสิ่งของ เป็นแมสเป็นเจลล้างมือเป็น เอ่อสเปรย์ครับแอลกอฮอล์แล้วก็เครื่องวัดอุณหภูมิครับผม
ให้เอายก ให้นักเรียนจับก็ได้นะ ให้นักเรียนถือก็ได้สเปรย์ไปค่ะยืนค่ะ
ครับก็นี้ นั่นแหละครับพี่น้องพ่อใหญ่สายสิ
มาค่ะอนุบาลมาด้านหน้าค่ะ
เอ่อ อันนี้เป็นโรงเรียนของ บ้านพ่อใหญ่สายครับพี่น้อง
อนุบาลมาข้างหน้าเลยค่ะอนุบาลตัวเล็กคุณกินนี่มาทำไมมันเล็กเล็กมา
อืม ก่อนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามพ่อใหญ่สายนะครับเด้อกดบักกระดิ่งบักกระโลงพ่อใหญ่สายนะครับผม
มามามา นี่ค่ะนี่ค่ะ
เออเออใช่ใช่เอาเดี๋ยวมานั่งหน้าก็ได้ไอ้ยืนหน้าเออ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ อนุบาลล้างหน้าหมดเลย
เออ
ค่ะ พัตเตอร์มันก็ตัวน้อย
นี่เป็นแม่เป็นผู้ ใจดีอยู่กรุงเทพครับส่งมา เอ่อช่วงนี้ก็ก่อนเสาธงหน่อยหนึงครับพี่น้องช่วงนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเศษๆนิดๆแล้วพี่น้อง
ค่ะ แม่อยู่กลาง แม่อยู่กลางแม่อยู่กลาง
ใส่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 แม็กใส่แม็กเร็ว
เออใส่แมสทุกคนนะครับ
ใส่แมสค่ะ
ใส่แม็
เด้อ
ไม่มีแมสเดี๋ยวแจกเลย
กใส่แม็ก
เออ
ค่ะคนไม่มีแมสแจกเลย
เออมีละมีเออ อ่ะครับ
มาค่ะคุณอะไรนะ
เอาที่ใส่เหล่าแนวของ
คุณควร
เอามาหมดเลยเอาเอานี่กล่องมาไว้ตรงนี้เลย
ครับผม
กล่องมาไว้ด้านหน้าเลย ค่ะ นี่ค่ะจะให้เด็กถือด้วยนะ ถือ ใส่แมส เนี่ยวันนี้จะให้ใส่แมสเกาหลี ถือไว้ค่ะนี่ เออ เออแม่ผมอยู่เกาหลีพอดีเลย เออเขาเขาก็ต้องมอบเป็นลังอะไรที่มอบเป็นลังบอก เออ
นี่ก็ได้นะ
ค่ะค่ะไปดูพี่ก็ได้ค่ะ เอา มีสายอยู่คุณให้แม่เก๋มา
อ่ะดูอ่ะดูอ่ะดู
เด็กน้อยคือบังเนี่ยนะ
ดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
คนนี้ยังไม่ได้ใส่นะ ยังไม่ได้ใส่แมสนะนี่นะ เออเอาไอโฟนถือ อ่า อ่า เจลตั้งเจเออ เครื่องยิงอีก
อันนี้อันนี้เปิดเปิดให้เบิ่งกับยัง
เครื่องยิงเออเปิด
อันนี้ เออเปิดเปิด
เปิดเลยค่ะเปิด
เปิดแล้ว
อันนี้มีรูปอยู่ โอ้มันบังหนาด้วยเนาะ ยิงเข้ามาเข้าก็ได้ให้นก
เกี่ยว ใหม่ยังก็ให้ได้แก่เขาลงเลยครับ นี่เป็นขาตั้งนั่นเนาะ
มาลงมาเข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาใส่ใส่แม็กพร้อมใส่แม็กพร้อม
คนข้างหลังถือลูก ถือแบบชู้ขึ้นมันจะ
ใส่แม็กลูกใส่แม็กพร้อม
เอาถือข้างหลังหน่อยข้างหลังชูได้ อย่าเห็นบังของเอออืม อุตส่าห์ให้มา
ของเราคือไม่เป็นคนพูดภาษาไทยของเรา
ข้างหน้าไม่ต้องถือ
มันไม่พูดภาษาไทยกว่า
ขาตั้งค่ะขาตั้งกลางออกค่ะ
ต้องกลางเนาะ
แต่ตัวเก่ามีพูดด้วย เที่ที่มันแตก
เออนี่ เอาไปยังดอก
เอาเดี๋ยว ตรงนี้พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เอา ในละกลางไม่ถึง
กลาง
กลางกลางออกเลยค่ะกลางขาออกเลยใช่ค่ะ
ไม่เห็นควรถือเมื่อกี้เดี๋ยวนะ
อ่า ค่ะค่ะอันนั้น อันนี้สวม
ใคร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 ถือไม้อยู่นะใครใครถือไม้เมื่อกี้นี่
คู่นี่แหละ
ฮะ
คู่ค่ะ
อ๋อถึงว่ามันกึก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 
อ่า หมอ
อ่ะครับดูกล้องครับดูกล้องครับ
ความว่า
อ่า
ครับอันนี้เป็น ของฝากจากพี่ที่ เอ่อที่อยู่กรุงเทพนะครับเด้อลูกของ เอ่อ
แม่
แม่แม่บัวลอยครับ คือนอคุณเก๋ครับ
เก๋วิลาวัน
วิลาวันเนาะแม่ครูเนาะ
ค่ะวิลาวันศิษย์เก่าค่ะศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าโรงเรียนดอนขนุนฝากมาให้น้องๆครับมี เอ่อแอลกอฮอล์มีเจลล้างมือแล้วก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิครับแล้วก็
ค่ะ
มีแมสครับพี่น้องแมสนะพี่น้องเด้ออันนี้
อ่า
เอ่อขอบคุณเอ่อ พี่พี่ที่ใจดีรุ่นพี่นะครับเนาะ
อ่า
ลูกสาวของคุณบัวลอยนะครับเด้อฝากมาจากกรุงเทพครับคิดฮอดน้องครับ นะครับ
ขอบคุณพร้อมกันลูก
ขอขอบคุณ
อ่า ขอบคุณมากมากๆค่ะขอบคุณพี่เก๋ค่ะ เออขอบคุณพี่เก๋ ได้ชูขึ้นไหม
ครับ
ครับ
คนนี้เมื่อกี้ไม่ได้ใส่เลย
อืมอ่าสวัสดีครับแม่ครูครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ แม่ครูโรงเรียนห้องนี้เป็นโรงเรียนขนาด
ขนาดเล็กขนาดเล็กค่ะ
ใดครับเนี่ย ขนาดเล็ก
มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบเจ็ด คนค่ะ
ครับ
ตอนนี้ อ่ามีครูสองคนค่ะ
สองคนครับ
สองคน
อืม
ค่ะผอก็ว่างค่ะผอย้ายไปแล้วค่ะ
ครับผม
เหลือครูประจำการสองคนนะคะ แล้วก็ครูตุลาการหนึ่งคน
ครับ
นักการหนึ่งค่ะ แล้วก็จ้างมาอีกสองค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครูจริงๆมีสองนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ นั่นแหละครับ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากชุมชนนะคะ
ครับ
ในนามของโรงเรียนบ้านดอนขนุนพัฒนาก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวของคุณแม่บัวลอยบ้านกลางพร้อมพี่เก๋นะคะวิลาวันเป็นศิษย์เก่าดอนขนุนที่ไม่เคยทิ้งดอนขนุนนะคะ
ครับ
แล้วก็มาสร้างเสาธงข้างข้างหลังนี้ก็ใช่ค่ะ
ครับ ครับครับเสาโทนนะครับพี่น้องเด้อ
ค่ะเสาธงแล้วก็โรงอาหารค่ะ
ครับ
อ่าโดยนำทีมโดยคุณมะตูมนะคะน้องมะตูม อ่าพี่ดารัตน์หมอยาเก่าก็มาช่วยค่ะ
ครับ
มาช่วยเป็นจัดผ้าป่ารอบนี้ก็มามอบแมสแล้วก็เครื่องอ่า สแกนนะคะแล้วก็เครื่องอ่าแอลกอฮอล์ก็แบบยิงนะคะต่อไปเราเป็นเครื่องยิงเลยนะคะนี่ค่ะ
ครับ นี่นะครับ แอลกอฮอล์ ครับ
เออนะคะแอลกอฮอล์เราไม่ต้องกดนะคะก็จะฉีดปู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 ดให้นักเรียนเลยนะคะ
ครับ ครับ
อ่านักเรียนดีใจไหมคะ
ครับ
อ่าดีใจค่ะดีใจที่รุ่นพี่นะคะ
ครับครับ ครับ
ที่มามอบให้นะคะอ่านักเรียนที่ไม่มีก็จะได้ใส่แล้วล่ะค่ะทีเนี้ย
ครับ
นะคะ อ่าได้อ่า เป็นแมสเกาหลี เค เอฟ เก้าสี่ รุ่นหนาอย่างดีนะคะ
ครับ <laughs> ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับอ่าครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออสำหรับครับพี่น้องเด้ออันนี้พ่อใหญ่สายมา
อืมจะได้บอก
อ่า
หรือก็จะให้ใส่ละค่ะ
เป็นตัวแทนหรือมาถ่ายคลิปลงคลิปให้พี่น้องให้ลูกให้หลานเบิ่งทั้งกรุงเทพกรุงไทยทั้งไกลครับ อ่ามีโอกาสก็ เอ่อกับจังซี่แหละครับ
อ่าเรียบร้อยนะคะขอบคุณมากๆแล้วถือแล้วลูก
พี่น้องผู้ใจดีเพิ่นก็มามอบให้ให้น้องให้นุ่งครับ รุ่น
คุณปอนสวัสดีสิ
ศิษย์รุ่นน้องนะครับเนาะ พ่อใหญ่สายก็ไม่อย่างไรดอกครับ เด้อมื้อนี้ก็ได้มา นำเสนอสิ่ง ดีๆ เป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อโรงเรียนบ้านของเฮาเด้อครับ เด้อท่านเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่สายได้เด้อครับ เด้อคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ผมสวัสดีครับ
ก็ใส่ค่ะ ก็ใส่